สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่กาแฟดำครับวันนี้เราทราบแล้วนะครับว่ามาตรการผ่อนปรนกำลังจะเริ่มขึ้นหลังจากที่เราใช้มาตรการเข้มข้นมาระยะหนึ่งโควิด -19 ยังอยู่กับเรานะครับและมาตรการต่างๆนี่เราก็ต้องค่อยๆประเมินไปทีละขั้นทีละตอน คืนนี้ครับผมเชิญท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับคุณหมอประสิทธิ์วัฒนาภาซึ่งก็อยู่ในแนวหน้าของสงครามกับโควิด-19 มาตั้งแต่ต้นครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับเราจะชวนคุณหมอเล่าให้คนไทยได้ฟัง เข้าใจลึกๆก่อนที่จะเข้าถึงว่าเอ๊ะเราผ่อนปรนนี่มันมาจากอะไรและมันจะนำไปสู่อะไรเนี่ย อยากจะให้คุณหมอเล่าว่าไทยเราถ้ามองในภาพรวมถ้าเราแยกเป็นสองกลุ่มประเทศที่พูดง่ายๆคือเอาอยู่กับเอาไม่อยู่เนี่ยนะคุณหมอไทยเราอยู่ตรงไหนณเวลานี้นาทีนี้
ครับ ครับ ครับครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ผมขอไปที่สไลด์เลยได้ไหมครับ
ครับ
อยากจะเริ่มต้นอย่างนี้ คือให้เราเห็นสถานการณ์ของโลกใบนี้ซะก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นจะให้เห็นว่าตอนนี้ เมื่อเราติดตามเวลาไปเรื่อยๆเราเริ่มเห็นละประเทศที่เอาอยู่กับประเทศที่เอาไม่อยู่
ครับ ครับ
ในสไลด์นี้จะเห็นนะครับว่ากลุ่มประเทศที่ค่อนข้างจะเอาไม่อยู่คือส่วนที่อยู่ข้างบนของกราฟทั้งหลาย
ใช่
กลุ่มที่เอาอยู่เนี่ยอยู่กลุ่มที่อยู่ข้างล่าง ถ้าเราดูสังเกตนะครับเคาะหน่อยครับผ่านหน่อยครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
กลุ่มที่เอาไม่อยู่จะดูรายชื่อประเทศ
ครับ
จะส่วนใหญ่เป็นประเทศที่อยู่ทางตะวันตกซะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ ครับ
เรา ขอเคาะต่อไปเลยครับ
ครับ
สำหรับกลุ่มที่ประเทศที่เอาอยู่เนี่ยจะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรายชื่อของประเทศที่อยู่ในโลกทางฝั่งตะวันออก จากสไลด์นี้ผมอยากจะให้ดูอะไรนิดหนึ่งนะครับเคาะเลยครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับอีกหนึ่งครั้งครับ
ครับ
คือสิงคโปร์กับญี่ปุ่นผมให้สังเกตตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่า
ครับ
สิงคโปร์กับญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนกับเข้าสู่เฟส2เวฟ2 คือหลังจากที่คุมได้ระดับหนึ่ง
เวฟที่
สองแห่งเริ่มตัดสินใจเข้าสู่เฟสของการผ่อนคลาย ที่ผมต้องเอาเพราะว่าบางครั้งการผ่อนคลายที่เร็วเกินไปอาจจะส่งผลกระทบซึ่งผมว่าเป็นบทเรียนที่ดีเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมที่หลังแต่ว่าณวันนี้จะเห็นว่าอัตราความชันของกราฟของสิงคโปร์กับญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มชันน้อยลงแล้วหมายความว่าผมเชื่อว่าเขาเริ่มกลับเข้าสู่สถานการณ์ที่กำลังจะเริ่มคลุมเริ่มคุมได้
ครับ ครับ ครับ
คาดว่าภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยกลุ่มข้างล่างทั้งหมดจะไปในโทนลักษณะคล้ายๆกันนะครับ
ก็จะเส้นจะแบนลงนะครับที่เขาเรียกว่า flatten the curve เนี่ยนะ
ถูกครับ
curve มันก็จะแบนลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ครับตัวเลขของเราตอนนี้เรายังไม่ถึง 3,000 คนนะครับขอต่อเลยครับ
ครับ
เอาละครับ ทีนี้อะไรเป็นปัจจัยผมอยากจะวิเคราะห์ให้ฟัง แล้วก็จะหยิบตัวอย่างให้พอเรานึกภาพออกเพราะมันเกี่ยวข้องกับแผนของประเทศไทยนี่แหละ
ครับ อืม ครับ
ผมแยกปัจจัยต่างๆ ที่จะมีส่งผลกระทบกับ
อืม
วิกฤตโควิดออกเป็น 5 ปัจจัย
ดีครับ
ปัจจัยแรกนี่คือเรื่องของไวรัส
อืม
ขออนุญาตที่จะอัปเดตเลยนะครับ เพราะว่ามันมีประเด็นที่ยังถกเถียงกันค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม
แล้วก็ล่าสุดที่เราเคลียร์ได้ดีขึ้นคือเรามีการทำ teleconference
ครับ
กับเพื่อนของเราของจีน
ใช่ครับ
ซึ่งประสบการณ์เขาก็เยอะพอ แล้วก็เราคุยกันในฐานะของนักวิชาการแล้วก็นักวิจัยนะครับ
อืม ครับครับ
เรื่องไวรัสเนี่ยเรื่องกลายพันธุ์
อืม
ผมให้ท่านผู้ฟังเข้าใจนิดหนึ่งนะครับว่า
อืม
สำหรับ RNA ไวรัสเนี่ย
อืม
เรื่อง mutation เป็นเรื่องปกติ
อืม
ไวรัสตัวนี้ยังไงยังไงก็เกิด mutation ไม่ว่าจะเริ่มเข้าสู่ host ตัวใดมันก็จะมี mutation
มันกลายพันธุ์ของมันโดยธรรมชาติ
มันกลายโดยธรรมชาติมันกลายพันธุ์ง่ายกว่าไวรัสกลุ่ม DNA กว่า100เท่า
อื
เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ความสำคัญของการกลายพันธุ์ของมันเนี่ย
ม อืม
โอกาสที่บอกว่ามันกลายพันธุ์แล้วความรุนแรงของมันจะเยอะขึ้นเนี่ยมีค่อนข้างน้อย
อืม ครับอืม
หรือเมื่อมันกลายพันธุ์ไปเรียบร้อยจะทำให้ความเป็น antigenicity ของมันแล้วตัววัคซีนไม่เจอไอ้ตรงนี้ก็ค่อนข้างน้อย
อืม ครับ
ความคิดอันนี้เป็นความคิดที่ไม่ใช่เพียงแค่เราคิด
อืม
มี virologist นักไวรัสวิทยา
อืม
ลงตีพิมพ์หลากหลาย แล้วก็ขณะเดียวกันล่าสุดที่เรา
อืม
conference กับจีนมีความเห็นตรงกัน
ครับ ตรงกันว่ามันกลายพันธุ์เป็นปกติแต่มันกลายพันธุ์แล้วมันแปลงไปผิดหูผิดตามากไปเกินไปไหมจนกระทั่งเราไม่รู้ตามมันไม่ทันไหม
ครับ เชื่อว่าไม่ใช่แบบนั้น และเชื่อว่าการกลายพันธุ์นี้ไม่น่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ประเทศต่างๆ
อืม
ตอบสนอง
อืม
ความรุนแรงไม่เหมือนกัน เชื่อว่าไม่ใช่ปัจจัยของการกลายพันธุ์เป็นหลัก
ครับ
แต่เป็นปัจจัยอื่นที่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
อ่าครับ
อีกเรื่องหนึ่งคือคำว่า reinfection
อืม
การติดเชื้อซ้ำ
ซ้ำ
อันนี้เรื่องใหญ่นะครับ เพราะถ้าเรื่องนี้มีจริงเนี่ยเรื่องใหญ่เลย
อืม
แต่ขณะเดียวกันจีนเองซึ่งคงจำได้นะครับ มีคนคุยกัน
อืม
ว่าในประเทศจีนแหละมี reinfection
อืม
แต่ที่เราสัมมนากันเนี่ยจีนบอกเลยเขาเชื่อว่าก็ไม่ใช่เขาเชื่อว่าเป็นการคุยกันเอง
ไม่มี
ไม่มีหลักฐานอะไร ต้องอธิบายอย่างนี้เวลาเราเจอใครคนหนึ่ง
อืม อืม
ที่เป็นโควิด-19 ติดเชื้อ
ครับ ครับ
แล้วเมื่อมีอาการและเมื่อหายแล้วเนี่ยเมื่อให้กลับไปเนี่ย
อืม อืม
ถ้ากลับมาแล้วเกิดมีอาการปัจจุบันส่วนใหญ่เราไม่ได้จำเป็นจะต้องตรวจสอบ
ไม่ต้อง
เราไม่จำเป็นต้องตรวจสอบ เพราะประสบการณ์ของจีนของเราตรงกัน ที่ศิริราชเนี่ยเราตรวจคนไข้ที่มีโควิด-19
อืม
เคสต้นๆเลยเนี่ย
ครับ
เราติดตามไปเรื่อยๆเนี่ย5 อาทิตย์ก็ยังอยู่
ครับ
คือเมื่อไหร่ตรวจรหัสพันธุกรรมของไวรัสคือ RT-PCR เราก็ยังเจอ 5 อาทิตย์เราก็ยังเจอจนสุดท้ายเราตัดสินใจหยุดไม่ได้ต่อ
อืม อืม
แต่ของจีนเนี่ยก็พบว่ามันต่อเนื่องไปได้ถึง 2 เดือนเต็มๆ
ครับ
ทีนี้ทางจีนกับเราก็เห็นตรงกันว่าไอ้ที่เราไปตรวจแล้วเจอเนี่ยมันเป็นเราเรียกว่า
อืม
remnant
เล่มนั้นเคยที่ยังเหลืออยู่ซากมัน
หรือจะเรียกว่าซาก แค่คือต่อให้ไวรัสมันไม่มี activity แล้วมันตายแล้ว
อืมอืม
แต่เราตรวจซากเราก็ยังเจอ เพราะฉะนั้นตรวจที่เราอาจจะยังเจอแต่มันไม่มีความสัมพันธ์อะไร
ครับ อืม
ตอนนี้จีนเชื่อแบบนั้น
อืม
แล้วก็หลายแห่งก็เชื่อแบบนั้นแต่
ที่ WHO บอกว่าอย่านึกว่าคนที่เป็นแล้วจะไม่กลับมาเป็นอีกเนี่ยมันไม่ใช่ reinfection ใช่ไหม
คือมันเป็นการเตือนมันเป็นการเตือนคืออย่าลืมของ
อืม
ไวรัสมันอาจจะมีการสุดๆอาจจะมีการกลายพันธุ์เราไม่รู้แต่โดย
ใช่
nature ของไวรัสส่วนใหญ่
อืม
แล้วก็เราเอาถอดบทเรียนของ SARS
ครับ
บทเรียนของ MERS มาเนี่ยเชื่อว่าไม่น่าจะมี
ครับ
reinfection เกิดขึ้นจนถึงณวันนี้นะครับผมคิดว่าเราอาจจะรู้ยังไม่หมดแหละแต่ข้อมูลจนถึงณวันนี้เราสรุปแบบนั้น
อืมอืม ครับ อืม เยอะ ครับ
นะครับ
อืม
ประเด็นที่ 2 ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับว่า
อืม อืม
ปัจจัยที่ทำให้วิกฤตโควิดจะคงอยู่ไม่คงอยู่กลับไปที่สไลด์นี้เลยครับ
ครับ
ก็คือเรื่องของคน
อืม
อันนี้สำคัญผมคิดว่าเป็นตัวที่ทำให้ตะวันตกกับตะวันออกนี้ไม่เหมือนกัน
อืม
วัฒนธรรมความคิดความเชื่อพฤติกรรมการเมือง
ครับ
ผมต้องใส่การเมืองเข้ามาด้วยเพราะมันมีผลขึ้นจริงๆ
การเมืองด้วยเหรอ การเมืองนี่คือระบอบการเมืองด้วยไหม วิธีคิดแบบการเมืองเสรีภาพไม่มีเสรีภาพประชาธิปไตยฉันอยู่บ้านไม่ได้เพราะฉันมีสิทธิ์จะอยู่ไปนอกบ้านอย่างที่เราเห็นกับทุก
ใน เส้นแบบนั้นในเส้นแบบนั้นส่วนหนึ่งในเส้นแบบนั้นส่วนหนึ่งแต่มันมีเส้นเรื่องการแข่งขันทางการเมืองอีกเส้นหนึ่งเข้ามาเพราะมันเกิดขึ้นในบางประเทศ
<laughs> ใช่ ครับ โอเค ครับ
ขออนุญาตไม่ mention ชื่อนะครับ
โอเคครับ
คำว่าเรื่องวัฒนธรรมความคิดเนี่ย
อืมอืม
คนตะวันออกส่วนใหญ่
อืม
เนี่ยหากมีเรื่องอะไรใดเกิดขึ้น
ครับ
แล้วผู้นำออกมาใช้เหตุใช้ผลชี้แจงเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าคนตะวันออกส่วนใหญ่ไปตามนั้นได้
ฟังได้ฟังแล้วก็ทำตาม
แต่คนทางตะวันตกซึ่งเน้นเรื่องอิสรภาพเรื่องของ freedom
อืมอืม อืม
เรื่องของ human rights ในเส้นของเขา
อืม ครับ
งั้นโอกาสที่ผู้บริหารประเทศจะมาบอกแบบนี้แบบนี้แล้วจำกัดสิทธิบางอย่าง
อืม อืม
สิ่งที่ก็ต้องทำบางอย่างเนี่ยทางตะวันตกไม่ง่ายนัก
ไม่ง่าย
ในการที่จะทำ
ใช่ครับ
และผมเชื่อว่าจุดตรงนี้ เผอิญเวลาเราเล่นกับโควิด-19 เนี่ย
อืม
มันแข่งกับเวลา
ใช่
มันเป็นเรื่องของชั่วโมงเรื่องของวัน
ครับ
ต่างกันวันสองวันเนี่ยเอาแค่แพร่กระจายจาก1เป็น3แล้วถ่ายทอดต่อไปเนี่ย
อืม
เอาแค่11ทอดของการถ่ายทอดเป็นล้านล้านไปแล้ว
ครับอืม
เพราะฉะนั้นมันแข่งกับเวลาเพราะฉะนั้นทันทีที่บอกไม่เห็นด้วย
อืม ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่น ในบางประเทศทางยุโรปคง mention ชื่อได้อย่างสเปน
ครับ
พอตัดสินใจเริ่มล็อกดาวน์เริ่ม shutdown สายเกินไปแล้ว
ใช่
เพราะกว่าจะเริ่มตัดสินใจ
อืม
ในช่วงต้นคนต่อต้าน
ครับ
แต่พอการตายเยอะคนชักเริ่มยอมแต่ตัดสินตอนนั้นช้าไปแล้ว
ก็ช้าไปแล้ว อืมอืม
ฉะนั้นอันนี้คงเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
เรื่องเศรษฐกิจผมเอาขึ้นมาเพื่อต้องการจะให้เห็นประเด็นว่าไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจดี
อืม อืม
เศรษฐกิจไม่ดีมีความต่างกันมันมีอย่างอื่นด้วย
อ่า
เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีนักผมยกตัวอย่างเวียดนาม
อื
ก็ไม่ได้เลวร้ายแต่ว่าไม่ใช่เป็นประเทศที่ร่ำรวยแต่เวียดนามจนถึงณวันนี้
ม อืม ครับ
ผู้ติดเชื้อใหม่ของเวียดนามยังไม่ถึง300คน
โอ้ครับ
จนถึงณวันนี้แล้วก็ไม่มีการเสียชีวิตเลย
อืมอืม อืมเพราะฉะนั้นประเทศรวยประเทศจนไม่ต่างกันถ้ามาตรการเข้มข้นกว่าก็อาจจะสำเร็จมากกว่า
ใช่ ถูกครับ
ส่วนประเทศที่มีสตางค์นี่อาจจะเผลอๆนี่สบายๆเกินไปด้วยซ้ำไปใช่ไหมอาจจะไม่ผลตรงกันข้ามไหม
ถูกครับ แล้วก็ปัจจัยอื่น
ปัจจัยอื่น
ทำให้เกิดกลายเป็นผลลบแทน
ใช่ ใช่ครับอืม
นะครับคือ ไม่ใช่ร่ำรวยแล้วจะปลอดภัยแล้วจะย้ำกันแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ
อันนี้ใช่ครับเออ
โอเคนะครับ ข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการเข้าไปในสไลด์ได้เลยครับ
อืม อืม ครับอืม
อันนี้จะต้องบอกว่าจนถึงณวันนี้ เราแบ่งใหญ่ๆเป็นกลุ่มที่จัดการโดยมีการน็อกดาวน์หรือ shutdown ประเทศ
ครับ
กับประเทศที่ไม่ shutdown
อืม
ประเทศที่ไม่ shutdown แล้วประสบความสำเร็จดีมากตอนนี้คือเกาหลีใต้
ใช่
เกาหลีใต้เป็นประเทศที่ดีมากเดี๋ยวไปปัจจัยข้อ
อืม
4 เพราะเกาหลีใต้ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
อืมอืม
ผมได้มีโอกาสไปรีวิวดูว่าเขาทำยังไงเขาถึงทำได้ดีขนาดนี้เนี่ยเกาหลีใต้สรุปบทเรียนดีมากตอนที่เมอร์สเข้าไปที่เกาหลีใต้
อืม MERS อ่า
แล้วทำให้เขาแล้วภายในแค่เดือนกว่าๆไม่ถึง6อาทิตย์เขาควบคุมเมอร์สได้หมดแล้วก็ถอดเป็นบทเรียน
ครับ ครับ
และบทเรียนเนี่ยทันทีที่เขาเริ่มเจอเคสโควิดปุ๊บเนี่ยเขา implement บทเรียนนั้นทันที
อืม ครับ อืม
เขาเป๋นิดนึงสะดุดนิดนึงตอนที่เกิด super spread
ใช่
คุณป้าหมาภัยนั้นนะ
ที่เป็นโบสถ์มาจากโบสถ์
ใช่ครับแต่หลังจากนั้นเขากลับมาเข้า track เดิมแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่า
อืม ได้ครับ
จะเกี่ยวข้องกับประเทศไทยเราเวลานี้ด้วย
อืมอืมครับ
แต่นี่ในแง่บริหารจัดการเนี่ยประเทศที่ shutdownล็อกดาวน์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือทันทีที่ shutdown แล้วล็อกดาวน์มันมีผลกระทบเชิงลบ
ใช่
เรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
เรื่องความตึงเครียดของสังคมเพราะฉะนั้นมันก็มีโมเดลหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเมืองไทยตอนนี้กำลังเข้าสู่โมเดลแบบนี้
อืมอืม อืม
ที่เราเรียกว่า the hammer and the dance
อืมครับ
ผมใช้เป็นภาษาไทยคือทุบด้วยค้อน
อืมทุก
และเปิดโอกาสให้ฟ้อนรำ
อ่าฮะ
นะทุบด้วยค้อนควบคุมเปิดโอกาสให้ฟ้อนรำคือเริ่มผ่อนผัน
อืม
แล้วเดี๋ยวเรามาอธิบาย
ใช่ครับมันคืออะไร
นี้จำเป็นนะครับผมคิดว่าคนไทยเราต้องเข้าใจ
อืม
เพราะถ้าไม่เข้าใจตรงนี้เราอาจจะเกิด second wave ที่น่ากลัวแต่ถ้าเราเข้าใจผมเชื่อว่าเราจะผ่านได้เดี๋ยวอธิบายต่อนะครับ
ใช่ อืมอืม ครับอืม
ในเรื่องของ เทคโนโลยี
อืม
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ครับ
และเกาหลีใต้ถอดบทเรียนเขาทำ4
อืม
T
อืม
นะ T ตัวแรกคือ test
test
จากเมอร์สนั่นแหละคือความที่ไม่ได้ตรวจจนทั้งเคสนั้นเริ่มตอนสมัยเมอร์สเริ่มกระจายออกไป
อืม
โอ้โหแล้วกว่าจะเอาไม่อยู่ตายเยอะมากเพราะเมอร์สอัตราการเสียชีวิต1 ใน 3 เสียชีวิต
สูงมากใช่ ใช่
นะเพราะฉะนั้นเขา test เร็วเกาหลีใต้ test เร็วมาก
อืม ครับ
immediate ทันทีเขา test ประมาณ 20,000 รายต่อวัน
อืม ครับ
ทำ test เร็วเพราะงั้นสามารถแยกคนที่มีเชื้อกับคนที่ไม่มีเชื้อออกได้เร็วแล้วก็
อืม
quarantine isolate ได้อย่างรวดเร็ว
อื ม ครับ
แล้วการที่2เขานำเทคโนโลยีเรื่องของ tracking and tracing
อืม
เขาสามารถ identify risk person กับ risk area
ครับ อืม
แล้วคนเกาหลีใต้ทำตามนี้หมดคือโหลดแอปนี้ติดตัวไว้
ใช่
ฉะนั้นไปที่ไหนก็ disclose ให้คนรู้ว่าฉันไปไหนมา
อืมอืมอืม
งั้นถ้าอยู่ๆฉันเกิดออกมาบวกปุ๊บเนี่ยคนจะย้อนผมเขาจะย้อนหลังได้ผมหมดว่าผมไปที่ไหนมาบ้างในช่วงเวลาที่ผ่านมาฉะนั้นแต่ละที่ก็จะถูก
อืม ว่าไปไหนมาเจอใครบ้างอืมอืมอืม
identify ถ้าที่ตรงนั้นมีหลายๆคนเจอเชื้อก็กลายเป็น risk area
ใช่
risk area ก็จะเตือน
อืม
มันมีแอปตัวหนึ่งของเกาหลีใต้เราเรียกว่าโควิด 100M
อืม
เขาจะมาจากคำว่า100 เมตร
ครับ
หมายความว่าทันทีที่โหลดแอปเนี่ยคนเกาหลีใต้เมื่อเดินเข้าไปที่หนึ่งปรากฏว่ากำลังจะเข้าไปหาที่ที่เป็น risk area ภายใน
อืม
100 เมตรมันจะเตือนแล้ว
โอ้
คุณกำลังจะเข้าไปสู่ risk area
อื
ซึ่งนี้ทำให้เขา
ม
หลีกผมคิดว่าเป็นประเทศที่งดงามในแง่ของการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามาใช้แต่คู่ขนานกับคนมีวินัย
อืม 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 ถูกต้อง
อันนี้สำคัญนะครับพอมีวินัยต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้เกิดขึ้นวัคซีนในจีนเนี่ยเขาเชื่อว่าภายใน
ครับ
September นี้กันยายนนี้
อืม
วัคซีนของจีนอาจจะมาเริ่ม try ในเริ่มคนกับจำนวนหนึ่งก่อนได้แล้ว
ครับ
เรื่องเทคโนโลยีจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมพูดต่อไปเลยคือเรื่องวัคซีน
ครับ ครับ
เพราะสุดท้าย ตอนนี้คนมองเรื่องวัคซีนซะเยอะ
อืมอืม
แต่ผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่า
อืม
โคโรนาไวรัสตัวนี้มันเคยจู่โจมโลกมาแล้วหลังปี
ครับ
2000 เนี่ยนี่เป็นครั้งที่3เนี่ย
ครับอืม
ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 วัคซีนไม่ทันผลิต
ไม่ทัน
แต่มันจบทัน
อืมอืม
มันจบไปก่อนที่วัคซีนจะเกิด
อืม
ตอน SARS ก็ดี MERS ก็ดีนะไหม attack คนไป
อืม
800 กว่าคน 8,000 กว่าคน
อืม
800 คนตายกับ 2,500 คนก็เกือบ 800 คนตายเนี่ย
อืม
วัคซีนไม่ได้เกิด แสดงว่า ไวรัสมันสามารถถูกจัดการได้
อืม
โดยที่ไม่ได้จำเป็นต้องวัคซีนแต่มันสอนบทเรียนกับหลายๆความเห็นผมนะครับหลายๆ
ครับ
บริษัทก็ไม่ลงทุนในตอนต้น
อืมอืม
เพราะถ้าเรามองย้อนหลังตอนที่โควิด-19 เกิดใหม่ๆ อัตราการเสียชีวิตมันต่ำ
ครับ
ประมาณแค่ 0.2 0.5% ผมเชื่อว่าบริษัทก็คิดว่าทำไปก็ไม่คุ้ม
อืม ไม่คุ้ม
แต่มาปล่อยให้ herd immunity เกิดขึ้นดีกว่า
ไม่มีคนซื้อ อืม
ลงไปตั้งเยอะแล้วอาจจะไม่เกิดมีคนซื้อ ผมเดาว่าแบบนั้นแต่จนกระทั่งมันเริ่มเห็นว่าในคนสูงอายุอัตราเสียชีวิตมันสูงเยอะ
ครับ อืม
ที่สำคัญไวรัสตัวนี้ มันกระจายได้เร็วกว่าเมอร์ส
ครับ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดไว้กว่าจะเริ่มตัดสินใจว่าจะทำ
อืม
จนถึงณวันนี้ จีนมีบริษัทที่กำลังทำวัคซีนตัวนี้อยู่ 3 แบบ 3 ตัว
สามตัวครับอืม
นะครับ จีนผ่านเฟส1ไปแล้วใน Animal เขาลองแล้ว
อืม อืม
นะก็แล้วใน Animal ก็พบว่าไม่มี reinfection อันนี้เป็นการไม่มีครับ
อ๋อไม่มีใช่ไหม อืม
เพราะฉะนั้นวัคซีนในจีนเนี่ยเขาเชื่อว่าภายใน September นี้กันยายนนี้
อืม
วัคซีนของจีนอาจจะมาเริ่ม try ในเริ่มคนจำนวนหนึ่งก่อนได้แล้ว
ครับอืม
แต่ว่ากว่าจะ commercial ได้จริงๆ ก็คงจะเป็นปีหน้า
อืม
ในขณะที่อเมริกาเริ่มต้นเกาะ
ครับ
คงเคยได้ยินวัคซีนที่เราพูดมาจาก messenger RNA vaccine
ใช่
นะพูดขึ้นมามันดูจริงๆ โดยเทคโนโลยีโดยหลักทฤษฎีแล้วน่าจะดี
อืม
แต่ว่ากว่าจะพิสูจน์และกว่าจะเข้าสู่step ของการเข้าสู่ production line ที่ออกมาเยอะๆ
ขั้นตอน
มากมายเนี่ยอย่างน้อยๆก็ปีหนึ่ง
ครับอืม
บิลเกตเพิ่งออกมาเมื่อวันก่อนนี้เอง ว่าเขาเชื่อว่าของอเมริกาวัคซีนกว่าจะออกก็ไม่น้อยกว่า 12 เดือน
ใช่ครับอืม
ครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า เราไม่ต้องรอวัคซีนเนี่ยในระหว่างทางเราสามารถจัดการกับโควิด-19
อืม
ได้ในระดับหนึ่งโดยที่ยังไม่มีวัคซีน
อืม
แต่ถ้ามีเมื่อไหร่
ครับ อืม
มันจะทำให้การยุ่งกับโควิดเราหยุดในที่สุด แต่ถ้าไม่มีเราคงอยู่กับโควิด-19
อืม
ไปอีกเผื่อไว้เลยครับ 18 เดือน
18 เดือน
18 เดือน
อืม
แต่ไม่ใช่สถานการณ์แบบนี้นะครับ
ครับ
ขณะที่อัตราการเสียชีวิตต่างๆ ค่อยๆ น้อยลงน้อยลงน้อยลงเพียงแต่การติดเชื้อยังมี
อืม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  ครับ
แต่ก็จะเป็น mild case ไม่มากมาย
อืม
แต่เราจะยังได้ยินคำว่าโควิด-19 อยู่ไปอีกสัก 18 เดือน
ครับ
โดยที่มันไม่ได้กระทบกับชีวิตประจำวันของเรา
ยกเว้นเสียแต่ว่ามันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือว่าเราทำตัวให้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
มากมายนะ ใช่ ถูกครับ ถูกครับ อันนั้นจะเป็น
อืม
wave ซ
อืม
ึ่งเดี๋ยวตอนที่อธิบาย The Dance เนี่ยก็จะอธิบายส่วนนี้
ครับ ครับ
แล้วก็สุดท้ายในสไลด์น่าจะมีอีกหนึ่งปัจจัยคือความร่วมมือระหว่างประเทศ
อืม
อันนี้สำคัญครับ
อืม
ผมคิดว่า
อืม
โควิด-19 สอนบทเรียนเยอะมาก
ครับ
โลกไม่ได้เรียนรู้ตัวเองหลังจากที่ Spanish flu นะ 100 ปีเต็มๆ
อืม
เราไม่ได้เรียนรู้ว่าโลกจะทำงานประสานงานกันยังไง จะเห็นว่า ขออนุญาตวิจารณ์ตรงไปตรงมาว่าบทบาทขององค์การอนามัยโลก
ครับอืม ครับ
กับโควิด -19 ถูกไหมครับ
อื มอืมอืม
จริงอยู่อาจจะช่วยในแง่ของการประกาศออกมาว่ามันเป็นโรคติดต่อร้ายแรงแล้ว มัน pandemic แล้ว
อืม
แต่คำถามคือการบริหารจัดการเรื่อง
อืม
resource ต่างๆทรัพยากรต่างๆ
อืม
ซึ่งมีความจำเป็น จะเห็นว่า
ไม่
ไม่มีระบบเลยนะใครมือยาวสาวได้สาวเอา
ครับ
ชุด PPE
อืม
ที่ผลิต
ครับ
และแต่ละประเทศก่อนหน้านั้น ก็ไม่มีใครคิดถึงเรื่องแบบนี้ไม่ได้เตรียมการ
อืม
คงไม่มีใครคิดเตรียมการ
ไม่มีครับ
แต่พอทีเกิดขึ้นปุ๊บระบบบริหารจัดการไม่ทัน กับ crisis ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละประเทศเพราะฉะนั้นก็เกิดการต้องเรียกว่าดึงทึงแย่งกัน
อืม อืม
ผมคิดว่าอันนี้เป็นบทเรียนซึ่ง
แต่ WHO ก็ไปสั่งเขาไม่ได้นี่สั่งประเทศต่างๆไม่ได้ใช่ไหมเพียงแต่ประสานได้เพียงแต่ให้
ถูกครับถูกครับ แต่ผม
guideline ได้เท่านั้นเองใช่ไหม
ครับแต่ผมกำลังมองว่าโดยระบบมัน
อืม อืม
อันนี้คือพื้นที่ของการพัฒนา
ถูกต้อง
นี่คือ area for improvement ถูกไหมครับคือเรารู้ว่าตอนนี้มันไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ อืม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 
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าหากจะเกิดโควิด whatever ในอนาคตเนี่ยเราควรจะเอาตรงนี้ถอดเป็นบทเรียน
อืม ครับ
จะมีกลไกอะไรที่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ และทำให้โลกสามารถแชร์ resource ให้เหมาะสมเหล่านี้เป็นต้น
ที่ผ่านมาล่ะ WHO ไม่ได้เรียนบทเรียนบ้างเหรอจาก MERS จากหวัดนกจาก SARS เนี่ย
ซาจบเร็วมาก 5 เดือนกว่าเอง ถูกไหมครับตั้งแต่
เพราะตายเร็วเพราะมันตายเร็วมันถึงเลิกเร็วใช่ไหม
เริ่ม ส่วนจริง ๆ ซาก็ไม่ถึงกับตายเร็ว มันเริ่ม 16 พฤศจิกายน สิ้นสุดที่ 5 กรกฎาคม ปี 2002 แล้ว 2003 จริง
สองเก้าใช่
ๆ ไม่กี่เดือนประมาณ 6-7 เดือนก็จบแล้ว
อืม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 
งั้นไปจบแล้วตอนนั้นเนื่องจากมันทั่วโลกก็ไปอยู่แค่ 8,000 ราย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่มีการแย่ง resource
น่า
ถึงแม้อัตราเสียชีวิตประมาณ
ครับ
9.5%ขณะเดียวกัน MERS เนี่ยจริง ๆจำนวนเคสของ MERS จริงๆเพียงแค่ประมาณ 2,500 รายเอง
ครับอืม
มันไม่เกิดการแย่ง resource เพราะมัน confine ตัวเองอยู่ในบางพื้นที่
อืมอืมอืม อืม
แต่ครั้งนี้ไม่ใช่
อืม
เพราะครั้งนี้มัน involve ประเทศเยอะมาก involve population จำนวนเยอะๆงั้นครั้งนี้เป็นครั้งแรก
อืมอืม ครับ
ผมคิดว่าเป็นครั้งแรกหลัง Spanish flu
ใช่
ที่เป็นจำนวนคนเยอะๆ และมีอัตราการเสียชีวิตเยอะด้วย
อืม ครับ
แล้ว resource ต่างๆ ที่ไม่เคยมีระบบมาก่อนเริ่มปรากฏตัวของมันเอง
อืมครับ
จริง ๆ ต้องบอก healthcare system ของรายประเทศเริ่มปรากฏจุดอ่อน จุดโหว่ของ
ชัดเจน แม้กระทั่งประเทศที่พัฒนาแล้วใช่ไหมครับหมอ
ใช่ครับ ผมไม่ระบุชื่อกันแล้วกัน
<laughs>
แต่ว่าก็เป็นที่รู้กัน
เออฮะ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดีสิ่งที่มันดูว่าดูดีมาตลอด
ครับ
แต่จริงๆพอความก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น
อืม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 
จริง ๆแล้วข้างล่างมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
หากถอดเป็นบทเรียนที่ดี
อืม
ผมคิดว่าเราจะเข้าสู่เฟสที่ 4 ของการ recover คือการเตรียมการสำหรับ the next crisis
Reform
เราจะไม่รู้มาอีกเมื่อไหร่
ที่คุณหมอประสิทธิ์อธิบายนี่ชัดเจนมากเลยครับเป็นขั้นเป็นตอนวิเคราะห์ให้เราฟังผมเชื่อว่าคนไทยได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บครั้งนี้ละเอียดที่สุดเท่าที่เคยมีมาแต่ว่าไม่จบแค่นี้ครับ คุณหมอมีคำว่า hammer and the dance แปลว่าต้องใช้ค้อนทุบก่อนที่จะสามารถเต้นระบำได้คือเอาหนักและผ่อนเบาอย่างไร ขณะนี้เราอยู่ในช่วงที่กำลังเข้าสู่เฟส 2กำลังผ่อนเบาเนี่ยแต่มีคำเตือนครับ ต้องระวัง ถ้าจุดผันแปรหัวเลี้ยวหัวต่อนี้เราทำได้ดีเราไปโลด เราจะชนะแต่ถ้าเราไม่ระวัง เราไม่ค่อยทำและประเมินไปทุกระยะเราอาจจะพลาดและอาจจะเกิด ระลอก2ซึ่งเป็นอันตรายมากเลยครับฉะนั้นคืนพรุ่งนี้ต้องฟังคุณหมอประสิทธิ์บอกรายละเอียดและยุทธศาสตร์ที่คนไทยทั้งประเทศต้องทำร่วมกันครับ พรุ่งนี้พบกันครับคืนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ